สวัสดีครับ ผมพอล ณัฐสิทธิ์นะครับ เจอกันอีกครั้งในรายการ InsightDaily นะ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องแนวรบค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าวันนี้โชห่วยจะยอมตายหรือจะกลายเป็นพวก เพื่อที่จะสามารถเอาตัวรอดได้ในสนามรบการค้าปลีกและค้าส่งในปีหน้านะครับ ก็ข่าวนี้เนี่ยผมอ่านมาจากแบรนด์บุฟเฟ่นะครับ แล้วก็ประชาชาติธุรกิจด้วย ก็เป็นสองข่าวที่ผมคิดว่าเป็นการเดินเกมที่น่าสนใจสำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีผลกระทบกับผู้บริโภคแล้วก็การแข่งขันกับตลาดโชห่วยนะครับ ในปีหน้าด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าในช่วงระยะเวลาสักประมาณสามเดือนที่ผ่านมาผมก็มีลูกค้านะครับที่กำลังเปิดรบแนวค้าปลีกด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าการที่เจ้าใหญ่ลุกตลาดมาแบบนี้นะครับแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ผมบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เราเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ ถ้าเจ้าใหญ่นะครับที่เขาทำค้าปลีกค้าส่งขยับตัว เราจำเป็นก็จะต้องเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ตัวเองทำธุรกิจค้าส่งหรือค้าปลีกยิ่งต้องฟังให้ดีเลยนะว่าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วเราก็จะสามารถได้ประโยชน์นะจากการขยับตัวของเขาได้หรือไม่ เดี๋ยวไปฟังข่าวกันนะครับ ก็ข่าวแรกเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเจ้าแบรนด์ชั้นนำนะครับ ที่เป็น Discount Store นะในสมัยก่อน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีหลาย format แล้วนะ หลายรูปแบบในการค้าขายนะครับ นั่นก็คือ Big C นั่นเอง แล้วก็ Big C เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจนะครับ ปลายน้ำที่เราเรียกว่าอยู่ติดกับผู้บริโภคมากที่สุดนะครับ ของบริษัท Berry Yucker นะครับ บี เจ ซี Group ก็อยู่ในกลุ่มเครือ ที ซี ซี นะ ก็ต้องบอกว่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการรุกคืบนะครับ เพื่อที่จะสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนกับผมบ่อยๆ ผมก็จะบอกได้เลยนะครับ ว่าถ้าเราธุรกิจนะ ถ้าเราไซส์ถึงพันล้าน สามพันล้าน ห้าพันล้านเมื่อไหร่นะครับ หนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ Ecosystem หรือระบบนิเวศในการทำธุรกิจนั่นเอง เพราะเราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วนะครับ เพราะว่าพอธุรกิจเรามีขนาดใหญ่มันก็จะมีผลกับคนอื่น แล้วคนอื่นก็จะมีผลกับเราด้วย สิ่งแรกนะครับที่ทาง Big C จะทำเนี่ยก็คือเปลี่ยน Store Format นะครับให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ลุยทั้งค้าปลีก ลุยทั้งค้าส่ง ถ้าใครไม่รู้จัก Store Format นะครับคำว่า Format แปลว่ารูปแบบนะครับก็อ่าก็คือ รูปแบบลักษณะการจัดร้านนะครับว่าในแต่ละร้านเนี่ย จะสามารถตอบสนองความต้องการของใครบ้าง อย่างรูปที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูในสไลด์นี้นะครับ ก็เป็น Big C Food Place นะครับ อยู่แถวบ้านผมเองสายไหมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็น store เป็นเป็น Big C Market นะครับ ก็เป็นอ่าเป็น store นะครับที่ สินค้าเนี่ยก็จะเป็นสินค้ากลางๆ ไม่ได้มีความหลากหลายเยอะนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็น Big C Food Place ปุ๊บเนี่ยก็จะเน้นทางด้านอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ตัวที่เป็น selection ของพวกเครื่องปรุงของอาหารแห้งนะครับ มีความพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งตอนก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ซื้อสินค้าจากที่นี่ แต่ผมซื้อจากที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนโมเดลนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับคนในพื้นที่ format แรกนะครับ เราจะเรียกว่า Mini Big C นะก็เป็นร้านสะดวกซื้อซึ่งสู้โดยตรงกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็จะมีขนาดสักประมาณ สองร้อย ตารางเมตรนะ มีอยู่พันกว่าสาขาทั่วประเทศ อันที่สองคือ Big C Food Place นะครับ ก็คือเน้นอาหารจำหน่ายสินค้า Grab and Go ก็คือสามารถซื้อง่ายๆ กินง่ายๆนะครับ แล้วก็ มีตอนนี้เนี่ยคือมีอยู่ หก สาขา คือสามย่านมิตรทาวน์สุขาภิบาล ห้า แถวที่บ้านผมอยู่ มีเกตเวย์บางซื่อท่าแดงขอโทษครับท่าอิฐหนามแดงเคหะร่มเกล้านะครับ ก็เป็นโมเดลที่กำลังทดสอบ experiment นะว่า Grab and Go เนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาอยู่ ตามชานเมืองแล้วเนี่ยจะ work ไหม อันที่สามนะครับคือ Hypermarket ก็เป็น format แรกที่ ทำมานานนมแล้วมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา เน้นเฉพาะหัวเมืองใหญ่ Big C Market นะก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไซส์ขนาดเล็กนะก็ตั้งอยู่ในชุมชนนะมีทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดก็ ประมาณ ห้าสิบ กว่าสาขา แล้วก็อันสุดท้ายที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ สอง วันก่อนนะก็คือ Big C Depot นะก็เป็นโมเดลค้าส่งนะก็คือจะเปิดติดติดกับ Mini Big C Mini Big C เนี่ยก็คือโฟกัสค้าปลีกใช่ไหมนึกถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ส่วนตัว Depot เนี่ยก็คือจะเน้นค้าส่งไม่ติดแอร์ นะแล้วก็ตอนนี้รุกคืบไปยังต่างจังหวัดนะพื้นที่ในอำเภอเมืองนะมีหมดห้าสาขาแล้วก็เป็นสาขาที่ไม่ได้เป็นเมืองหลักเพราะเมืองหลักเนี่ยมันจะมีพวก Tesco อ่า Tesco Makro แล้วก็ Big C Format อื่นรองรับอยู่แล้วนะแต่ Depot เนี่ยก็คือต้องการเป็นศูนย์กระจายสินค้าในอำเภอรองหรือเมืองรองนะก็จะมีที่ประทายกุชินารายณ์นะครับตาคลีปักโคนชัยปักธงชัยซึ่งเดิมทีเคยเป็นสาขา Big C มาก่อนก็มีการปรับเปลี่ยนไปให้เป็น format ของ Depot นะนี่คืออันที่หนึ่งนะครับก็คือแนวรบอย่างที่หนึ่งที่ทาง Big C รุกคืบก็คือมี Store Format ที่รองรับร้านค้าประเภทต่างๆรองรับ ลูกค้านะครับที่มีความพฤติกรรมที่หลากหลายนะอันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของอัดโปรโมชั่นก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ก็เป็นยุคที่เขายากหมากแพงนะครับแล้วก็การแย่งแย่งการแย่งลูกค้ากันด้วยราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ อ่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ง่ายนะครับแล้วก็ Big C เนี่ยตัว Big C เองก็ขึ้นชื่อมาอยู่แล้วนะครับว่าการันตีเรื่องราคานะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง peace of mind ล้วนๆทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าไม่ต้อง question นะว่ามาซื้อของ Big C แล้วเนี่ย มันจะถูกไหม item นู้น item นี้มันจะเป็นยังไงคือมาเถอะนะขอให้มีความเชื่อใจแล้วที่เหลือเนี่ยก็คือ Big C ก็จะไปหา magnet ต่างๆมาดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะกลับเข้ามาในร้านบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของ peace of mind แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็ฉลาดแล้วล่ะครับเขาก็รู้แล้วล่ะว่ามันไม่สามารถที่จะถูกทุกราคาถูกทุก item ได้แล้วก็ไม่มีใครมานั่งคอยจับผิดราคาเพื่อที่จะไปแลกส่วนต่าง นะมันเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของ peace of mind ล้วนๆอย่างที่สามนะก็คือเติมไลฟ์สไตล์เข้าไปนะครับก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตช้อปปิ้งพวกนี้มัน มันคนมันไม่ต้องซื้อทุกวันนะคนก็ซื้ออาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้ง นะครับเต็มที่เลยสองครั้งนะครับโดยโดยปกติแล้ว ครอบครัวส่วนใหญ่ก็ซื้ออาทิตย์ละครั้งนะครับครอบครัวใหญ่หน่อยมีเงินเหลือหน่อยก็สองอาทิตย์ครั้งสามอาทิตย์ครั้งนะครับฉะนั้น magnet ที่จะทำให้คนกลับมาก็คือเป็นร้านอาหารในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็เป็นบริการใหม่ต่างๆอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็น ซักรีดนะไม่ว่าจะเป็นล้างรถ ไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกร้านอาหารธนาคารนะสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็น magnet นะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากจะอยู่ อยากจะอยู่ในในพื้นที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วพออยู่ในพื้นที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากซื้อสินค้าจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ยังซื้อสินค้ากับร้านค้าต่างๆที่อยู่ในพื้นที่อย่าง Big C Food Place เมื่อเมื่อกี้ผมเพิ่งไปทานข้าวมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็ก็ต้องขึ้น อ่าเขาเรียกว่าต้องเอาใจคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับนี่คืออย่างที่สามนะแล้วก็เขาก็บอกว่า ผลกระทบเนี่ยนะมันน่าจะในข่าวนะครับที่แบรนด์บุฟเฟ่เขาบอกเนี่ยก็คือผลกระทบเนี่ยน่าจะลากยาวถึง สามปีข้างหน้านะครับก็เป็นเรื่องปกติที่ คาดการได้ทีนี้เนี่ยอันนี้คือแนวรบค้าปลีกกับค้าส่งไปแล้วมาดูแนวรบของค้าส่งอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือตัวของ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งรูปที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในรายการสินค้านะครับที่ตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมก็คือเป็นชุดพร้อมปรุงอาหารอย่างที่ผมบอกก็คือ Grab and Go เนี่ยก็จะเป็นชุดอาหารที่สามารถคว้าแล้วก็กลับไปทำที่บ้านได้แบบง่ายๆไม่ต้องซื้อพริกทีเป็นกำๆไม่ต้องซื้อผักทีเป็นกำๆนะอยากจะกินอะไรก็ มันจะมาเป็นชุดเลยทันทีนะครับก็เราเรียกว่าชุดผักพร้อมปรุงนะส่วนใครถ้าเกิดว่าทำอาหารเยอะหน่อยนะก็จะมีพวก vacuum set ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือแนวรบของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่จะนำสินค้าประเภทที่สมัยก่อนไม่เคยอยู่ในไม่เคยอยู่ในร้านค้าเอามาจัดจำหน่าย พวกเราอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่ากล้วยหอมใน เซเว่น อีเลฟเว่น ขายดีนะ ข้าวโพดนะ ข้าวโพดใน เซเว่น อีเลฟเว่น ข้าวโพดที่ เอ่อ ที่ ที่เขาเรียกว่า อ่า ข้าวโพดที่ ที่ ที่เป็นข้าวโพดต้มที่ทำแล้วนะ ก็ขายดี กล้วยเล็บมือนางขายดี น้ำพริกขายดีนะ พวกขนมหวานทั่วไปเนี่ยขายดี กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้พวกขนม ขนมถุง ขนมขบเคี้ยวนะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนกับสมัยก่อนแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า เอ่อ พอใช้แอป เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สามารถสั่งสินค้ามาส่งได้แบบรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจากการที่ เอ่อ ทางสำนักพิมพ์นะ ประชาชาติธุรกิจนะครับ เขาสำรวจก็บอกว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ที่หน้าหมู่บ้านซื่อตรงถนนรัตนาธิเบศร์นะ ก็มีพวกผักสดเหล่านี้แหละเข้ามาจัดจำหน่ายนะ ก็ทำให้คนที่ใช้ชีวิตเนี่ยก็ยิ่งสะดวกสบายเลย ไม่ต้องไปพวก ไม่ต้องไปพวก บิ๊กซี ไม่ต้องไปพวก เทสโก้ นะ ซื้อง่ายๆทำกินเป็นมื้อๆนะครับ บางคนอาจจะถามว่าโอ๊ยแล้วพี่พอทำไมบางคนจะต้องทำอาหารด้วยก็ซื้อข้างทางไปเลยไม่ดีกว่าเหรอหรือว่าสามสิบบาทสามสิบห้าบาทกินเป็นข้าวไปเลยไม่ดีกว่าเหรอทำไมต้องซื้อชุดพวกนี้เอามาปรุงอาหารว่าผมเองก็มีทีมงานนะครับที่เขาอยู่คอนโดเป็นคนเมืองเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแหละก็บางทีเขาก็เบื่ออาหารที่แบบมันจะต้องกินสำเร็จรูปหรือว่าไปกินที่ร้านตลอดเวลาเขาก็อยากจะลงมือทำเองได้บ้างด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนในแต่ละพื้นที่ในแต่ละ location พวกเราถ้าเกิดว่าเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น บ่อยๆ พวกเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่า เซเว่น ในแต่ละสาขาบางครั้งมันมีสินค้ามีรายการสินค้าที่ไม่เหมือนกันนะนี่คือแนวรบที่ผม ไปค้นหามานะครับทีนี้การเอาตัวรอดจะทำยังไงโอ้โห ไม่ว่าเจ้าใหญ่นะครับเขาขยับตัวเขานอกนอกเหนือจากเขาจะฟาดฟันกันเองแล้วเนี่ย นะเจ้าเล็กจะอยู่กันยังไงทีนี้เนี่ยผมก็มีมี ตัวอย่างนะน่ารักน่ารักนะครับของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าร้านบิ๊กเต้นะเขาก็จะมีมุกนะอย่างพวกเราก็จะชอบถามกันเอ้ยกินกินอะไรดีเขาก็มีเมนูเสี่ยงทายนะครับให้เขย่าเขย่านะแล้วก็แม้กระทั่งจะขายถุงยางนะครับเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะไปเอ่อถ้าอยากเผชิญโลกแต่ไม่อยากจะเผชิญโรคอย่าลืมซื้อชุดให้กับน้องชายด้วยนะนี่ก็เป็นหนึ่งใน customer insight นะครับที่ทำให้สามารถดึงดูดลูกค้าได้นะก็มีอะไรอีกนะครับอย่างเช่นปะยางเปลี่ยนยางในใช่ไหมฮะก็เขาบอกเปลี่ยนใจมาหาช่างก็ฟรีนะอันไหนเป็นของแท้เป็นของเทียมก็บอกราคาด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอีกอ่าส่วนอีกอันหนึ่งก็คือน้องๆที่มองหาที่ก็ไม่อ้วนนะพี่เต้ก็ต้องบอกว่าโอเคตอนนี้เนี่ยมุมนี้ไม่มีของที่กินแล้วไม่อ้วนแต่คัดมาแต่ของอ้วนๆที่ทานแล้วมีความสุขเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวรบนะครับในการค้าขายค้าปลีก ก็ต้องบอกว่าโดยที่ถ้าเจ้าของร้านยังเป็นคนดูร้านค้านะครับก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ hospitality การเข้าใจผู้บริโภคจริงๆนะว่าลูกค้าเดินเข้ามาแล้วเราสามารถจำหน้าได้เลือกสินค้าที่ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของคนในพื้นที่นะครับเปิดร้านให้สว่างไสวทำความสะอาดนะก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ item ไหนที่มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยของในเซเว่นเนี่ยขายแพงคำถามก็คือว่าทั้งๆที่เราขายถูกกว่าแต่ทำไมคนไม่อยากมาซื้อร้านโชห่วยของเราผมเองมีโอกาสได้ตรวจตลาดต่างจังหวัดเยอะมากนะครับก็ หลายๆร้านนะที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยขายดีนะขายดีจนถึงขนาดที่ว่าพวก เทสโก้แมคโคร นะครับทำอะไรไม่ได้นะก็อยากให้พวกเราลองศึกษากันดูว่าอะไรคือสิ่งที่คนในพื้นที่ต้องการนะแล้วก็อะไรที่เราควรจะปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงปรับตัวด้วยนะครับส่วนใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็ตอนนี้ Store Format มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็อย่าลืมนะลองดูพิจารณาว่าในแต่ละ format เนี่ยเหมาะกับเราไหมอย่างผมเนี่ยก็กำลัง ทำเรื่อง distribution ไปยังอีสานกับภาคเหนือนะครับในหลายๆแบรนด์ที่ผมช่วยดูแลให้ก็ต้องพิจารณาเรื่อง Channel พวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะวันนี้อาจจะฟังดูยากนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์และควรจะอัปเกรดนะครับแล้วก็ศึกษาสิ่งที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับแล้วพอถึงวันใดวันหนึ่งมันถึงตาเราเราก็จะถือว่าสะสมบารมีมาจนมากพอแล้วก็จะทำความเข้าใจมันได้ง่าย มากยิ่งขึ้นนะครับก็ นี่คือรายการ InsightDaily คุยกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะมีบางช่วงที่ผมบางทีอาจจะทำไม่ทันจริงๆนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคืองานเยอะมากมีทั้งอีเวนต์ใหญ่ในเดือนตุลาคมนี้นะครับกับผู้ประกอบการสี่สิบกว่าท่าน นะที่จะไปที่หัวหิน นะครับแล้วก็รวมถึงงาน consult คือตอนนี้ผมเรียกว่างานเยอะมากๆนะก็พยายามจะรักษามาตรฐานนี้เอาไว้เพื่อให้ทุกท่านได้ตัดสินใจได้ดีขึ้นในการทำธุรกิจทุกๆวันครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูกันบ่อยๆนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมอ่ะมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีกสองวันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้น
ผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ก็แบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น